การเป็นอยู่ที่ไม่เสื่อม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย จักเป็นผู้มีศรัทธาอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย จักเป็นผู้มีหิริอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย จักเป็นผู้มีโอตตัปปะอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย จักเป็นพหูสูตอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย จักเป็นผู้ปรารภความเพียรอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย จักเป็นผู้มีสติอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักเป็นผู้มีปัญญาอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น